ยังย่คุดจค่น้เชือจะมาหอดห้อเออมากบนไล้มากเลยคือโอ้มัแก็ขอบใจนี่ือของมาป่ามาตอนแปลว่ากับมากแลมันอดโตขึการแต่ว่าผลโตดีหนาผลโตผมฮาก็ีก็ดีแล้วแดีกดแ่บนี่ยหิงสาวเ่สดกระสือมากโอ้โหเขาเนี่ยเสือกปี่นมากเนยากระโปปลีนปล่าเป็นเปล่าได้ที่เนาะมึงเห็นนางวับมานี้แมนตะบอกโอ้ยมอนี่บบอกอมเสือทั้งตียน

น้ำตื่นเนี่ยเจ้าเอยมาหัวเลยถ่วงกูรวดดังไฟก่อนเด็ดเศษเบกมนกินน้ำลาแเจ้าเบียเนาะเดือดแทบจะ้บจไปขี่นอกเนาะนำลาเขียว่มี้นอกเนาะจะลอย ยกเพียต่อนสินชำระก่อนครับเรืยองชำราพี่เนาะ ซอยๆๆสิมันจังเอือมันจังเขาเือกเขาเกลือเนาะมามาันจ,จักเสียาเห็ดในกินเสียบแนะ่กับปี่ยนซัลาเสีบแซ่ผี่นองเนาะ นั่งแกะแหลบมาแล้วก็มาอ้อเพียพี่เนาะเพื่อเก็บแกลวเพีเยเนาะ โอ้ยคือว่าไม่อยากเดีาวมือนกันก็แค่ตัที่ใ่เ้ยเศรับนรักเนาะฐองมนปวด้อหลวเนาะ็เาเียวเขามนมากินๆๆกันน่าด้วยามนครับผมอื้อ 他可能就是个感对？